กระซิบบอกเล่าแนะนำรถกระบะโตโยต้าวีโก้4ประตูให้ชมนะคะ เป็นรถบ้านสวยๆ พร้อมใช้งานได้เลยค่ะ รุ่นยอดนิยมสวยถึกทนนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็น Toyota Vigo นะคะ 2.5 ค่ะ กาวเดิมห้องเครื่องแห้งๆ ไม่มีหยดไม่มีเยิ้มไม่มีรอยแกะนะคะทุกท่าน รถสภาพเดิมนะคะ อัตราการเร่งดีค่ะ ช่วงล่างดีไม่มีเสียงดัง จัดทรงยีราฟแคระมานะคะ ขับขี่นุ่มๆ สบายๆ ค่ะ ล้อแม็กซิ่ง ดอกยางยังดี ช่วงล่างดี ภายในสะอาดค่ะ เบาะครบไม่ขาด ภายในสภาพสวยใช้งานได้ปกตินะคะ บอดี้สวย ตัวถังสวย ไม่มีชนค่ะทุกท่าน เม็ดอาร์คเดิมรอบคันไม่มีผุ เอกสารพร้อมโอนได้เลยค่ะ ผู้ใช้ลำดับ 2 รองจากป้ายแดงนะคะ คันนี้ภาษี 67 ราคา 169,000 บาท ราคานี้สนใจสามารถเจรจาต่อรองกันได้นะคะ รถอยู่ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ อยู่ในอำเภอเมืองวัดทุ่งรี สนใจติดต่อโดยตรงกับผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ ควรเดินทางไปดูตัวรถด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ ติดต่อไปได้นัดหมายล่วงหน้าตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้นะคะ แอดมินเพียงแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้ชมกันเท่านั้น เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ